สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พบกับพี่ธงในคลิปเรื่องการปลูกเมล่อนในโรงเรือนนะครับ ตอนที่ 2 วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สอง ตอนที่ สอง นี้จะเป็นเกี่ยวกับการย้ายกล้านะครับ ย้ายกล้าจากถาดเพาะกล้าเอาปลูกลงดินนะครับ ครับก็ต้นกล้าที่พี่ธงได้เพาะเลี้ยงไว้ในถาดเพาะนะครับ วันนี้ถ้านับจากวันที่เราเริ่ม บ่มเพาะเมล็ดเลยวันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด แล้วครับ ต้นกล้าก็เจริญงอกงาม มีใบสามใบแล้วครับ ครับมีวิธีการยังไงในการ ย้ายต้นกล้าจากถาดเพาะเอาปลูกลงดิน เราต้องเตรียมอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่ธงจะพาไปดูเลยครับ ตามมาเลยครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอย่างแรกเลยครับ ก็ต้นกล้าเมล่อนของเราครับ ต้นกล้าเมล่อนเราก็ พร้อมอยู่แล้วครับ พร้อมปลูก มีสามใบนะครับ ตอน อายุกล้า ตอนนี้ สิบเอ็ด วันครับ ครับ เดี๋ยวผมจะย้ายกล้าจากถาดเพาะกล้า ทั้งหมดนี้นะครับ ลงแปลงปลูก ต่อไปนะครับ เราก็เตรียมแปลง เตรียมแปลงปลูกไว้ ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยครับ ครับ เตรียมแปลงปลูก เตรียมดิน ยกร่องนะครับ วิธีปลูกของผมก็คือผมจะ ปลูกลงดินนะครับ ยกร่องนี้ตอนที่เราเตรียมดินเนี่ย ผมก็ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกไว้ด้วยนะครับ ปุ๋ยคอกก็จากที่ผมได้ทำปุ๋ยหมัก ที่ได้ทำคลิปไปดูเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ สนใจอยากรู้ว่า วิธีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกหมักทำยังไงก็ไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ ครับ แปลงปลูกของผมนะครับ ก็ความกว้างความกว้างของแปลง แปดสิบ เซนครับ ระยะห่างของต้นกล้า ที่จะลงปลูกแต่ละหลุม ควรห่างกันอย่างน้อยนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ เซน ครับ อย่าให้ชิดเกินไปนะครับ ถ้าชิดเกินไปก็พวกโรคแมลงอาจจะลุกลามได้ง่ายนะครับ ครับในหลุมปลูก ในหลุมปลูกเราก็จะมี รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกไว้ ต้องเป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักมาแล้วนะครับ นะครับจะเห็นว่าผมได้รองพื้นด้วยปุ๋ยคอกไว้ และเดี๋ยวผมจะมี ชีวพันธุ์มาช่วยด้วยครับ เป็นชีวพันธุ์เห็ดเรืองแสง ครับชีวพันธุ์เห็ดเรืองแสง หน้าตาก็แบบในรูปเนี่ยครับ คือก็จะเป็นก้อนเห็ดนะครับ เป็นก้อนเห็ดเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมทั่วไปนะครับ ก็ซื้อก้อนเห็ดมาแล้วก็ เอาหัวเชื้อมาใส่ลงไปนะครับเป็นหัวเชื้อของของ เห็ดเรืองแสง ซึ่งได้รับการสนับสนุนหัวเชื้อ เห็ดเรืองแสงจากสวพสามขอนแก่นครับ แล้วผมก็เอาหัวเชื้อตัวนี้ครับมาขยายเชื้อเอง โดยใส่ในก้อนเห็ดนางฟ้านางลมที่ หาซื้อได้ตามร้านขายก้อนเห็ดนะครับ ครับ จากก้อนเห็ด เราก็เอามาบี้ ให้เป็นผงนะครับ อย่างที่เห็นในถังนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอา เชื้อเห็ดเรืองแสง ในถังนี้นะครับ ลองก้นหลุมไปด้วยตอนที่เราปลูกก้าเอาก้าลงดินนะครับ ชีวพันธุ์เห็ดเรืองแสง ประโยชน์ก็คือช่วย เรื่องไส้เดือนฝอยนะครับ ไส้เดือนฝอยจะทำให้รากของเมล่อนนะครับเกิดเป็นรากปม เมื่อเมล่อนเกิดเป็นรากปมเนี่ยเขาก็ จะมีปัญหานะครับอาจจะ ต้นเหี่ยว อาจจะเจอปัญหาต้นเหี่ยว ระหว่างที่เติบโตอยู่ก็ ต้นเหี่ยวโดยไม่มีสาเหตุ ครับเมื่อถอนต้นขึ้นมาดูก็พบว่าเป็น รากปมนะครับ ทีนี้ชีวพันธุ์เห็ดเรืองแสงตัวเนี้ย เขาจะสามารถช่วยได้นะครับก็จากการวิจัยของกรมวิชาการเกษตร แล้วผมเอามาใช้ก็ได้ผล แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ยังพบเจอว่า มีปัญหาเรื่องรากปมอยู่บ้าง รากปมนอกจากทำให้ต้นเหี่ยวแล้ว บางทีก็ทำให้ เมื่อต้นเหี่ยวนะครับ ก็ต้องถอนทิ้งคือเขาจะ ยังไม่ถึงวันเก็บเกี่ยวก็ต้องต้องถอนต้นทิ้ง ทำให้ผลผลิตของเราเสียหายได้ครับ ครับก็ลองก้นหลุมปลูก ชีวพันธุ์เห็ดเรืองแสงหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งหลุมครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างนะครับสำคัญมากเลยก็คือเรื่อง ระบบน้ำครับ ครับสำหรับ ในแปลงปลูกเมล่อนของพี่ธงครับ พี่ธงจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ นี่นะครับอย่างที่เห็น ในวิดีโอนะครับ ระบบน้ำหยดของพี่ธงจะเป็นขาปักนะครับ เป็นแบบ หัวน้ำหยดออกมาแล้วก็จะมีกระจายออกมาสี่จุด มีมีสาย สายน้ำมาสี่เส้นนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็น สายไมโคร ไมโครทิวนะครับ แล้วก็เป็นขาปักน้ำหยด ปักลงไปที่หลุมปลูกที่ที่เราจะปลูกเมล่อนนะครับ ครับเนี่ยครับ สำคัญมากเลยครับเรื่องระบบน้ำ ครับขั้นตอนการเอากล้าลงหลุมนะครับ เราก็รองพื้นด้วยเห็ดเรืองแสงก่อนนะครับหนึ่งช้อน ครับ แล้วก็เอาต้นกล้า นี้ต้องค่อยๆทำครับ วิธีการก็บีบ บีบตรงก้นนะครับ บีบบีบ บีบพีทมอสแล้วก็ค่อยๆเอานิ้วดันขึ้นมา จับโคนต้นกล้าแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาครับ นี่นะครับต้นกล้าเมล่อน รากเริ่มเยอะแล้ววันที่สิบเอ็ด จากนั้นก็ เอาลงหลุมปลูกเลยครับ ครับดินกบครับ ปักน้ำหยดไว้ ตอนกบหลุมเราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้มือกดนะครับ ก็วางไป แล้วก็เอาดินกบเฉยๆดินกบทับเฉยๆนะครับ เพราะถ้าใช้นิ้วกดใช้มือกด ก็ต้นอาจจะหักได้นะครับ ต้นที่สองครับ ค่อยๆทำอย่างใจเย็นครับ แล้วก็ปักน้ำหยดไว้ ใกล้ๆ ครับเมื่อปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมารดนะครับ ผมมีชีวภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ผมเลือกใช้นะครับ เวลาผม เพาะกล้าปลูก ย้ายกล้าลงปลูกใหม่ๆนะครับ ก็คือชีวภัณฑ์ ไตรโคเดอร์มาครับ ครับชีวภัณฑ์ไตรโคเดอร์มาอันนี้ผมเอาเชื้อ ไตรโคเดอร์มามาละลายน้ำเตรียมไว้แล้วครับ ก็ เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ประโยชน์ก็คือช่วย เรื่องป้องกันเรื่องเชื้อรานะครับ ราที่ไม่ดีเขาจะช่วยป้องกัน เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นเชื้อราที่ดี เป็นราเขียวนะครับ จะช่วยป้องกันราที่ไม่ดีที่อาจจะมีปัญหาเรื่องพวกโรครากเน่าโคนเน่าครับ ครับ คนๆสักหน่อยครับ เออ ครับปลูกเสร็จใหม่ก็ ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาราดไปเลยครับ เป็นการให้น้ำไปด้วยแล้วก็ เอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาไป ควบคุมกำจัด พวกเชื้อราที่ไม่ดีที่อยู่ในดินนะครับ ก็ไตรโคเดอร์มาก็จะช่วยป้องกันเรื่อง พวกโรครากเน่าโคนเน่า ของเมล่อนได้ครับ โรครากเน่าโคนเน่าเนี่ยเป็นเป็นโรคประจำของเมล่อนนะครับเป็น เป็นโรคที่ว่าเกิดขึ้นได้บ่อย ก็เราต้องคอยดูแลป้องกันนะครับ ไม่งั้นผลผลิตของเราจะเสียหายนะครับ ครับเมื่อรดน้ำไตรโคเดอร์มาเสร็จแล้วก็ ต่อไปเราก็ ให้น้ำตามระยะเวลา ที่ได้ตั้งระบบอัตโนมัติของระบบน้ำหยดไว้ครับ ครับขั้นตอนการปลูกก็มีเท่านี้ครับต่อไปก็จะเป็น ตอนที่สามนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่อง การดูแลรักษา ต้นเมล่อนระยะเติบโตนะครับ ครับก็ได้เห็นวิธีการขั้นตอนการย้ายกล้าลงปลูก ในแปลงปลูกเมล่อนแล้วนะครับรวมถึงวิธีการเตรียมการต่างๆหวังว่าคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ กำลังหาวิธี ดูลู่ทางที่กำลังจะเริ่มปลูกเมล่อนนะครับคงได้เป็นแนวทางได้เป็นความรู้กันบ้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พี่ธง ขอลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ ตอนที่สามนะครับ การปลูกเมล่อนในโรงเรือนตอนที่สาม ฝากติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้พี่ธงเป็นกำลังใจให้พี่ธงด้วยนะครับครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ